และวันนี้เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับ
นี่
เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย
ค่ะ
เรื่องหน้าม่านวันนี้จะถูกเล่าโดยเฟื่องระดาสรานี
โอ้โห
การที่พี่ๆเปิดมาให้หนูแบบเนี้ยมันทำให้หนูกดดัน
โยนสั้นแรงเลย
มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำข้อสอบ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรหน้าม่านวันนี้ค่ะ
เชิญจ้ะ
มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนี่
จ้า จ้า
มีคุณหมอคนหนึ่งนะคะ ได้จัดงานสัมมนาวิจัยการทางด้านจิตวิทยา
อ่า
บอกว่าผลของการวิจัยเนี่ยการตั้งชื่อลูกของคุณแม่เนี่ยส่งผลโดยตรงมาจากความคิดของคุณแม่ขณะตั้งท้อง
อ๋อ อ๋อพฤติกรรมของคุณแม่มีผลต่อชื่อลูก
อ๋อ
ถูกต้องแบบนั้นเลย
นี่
นี่
นะคะ แล้วก็มีคุณแม่มาร่วมวิจัยกันมากมายเลยทีเดียว
ครับ มากมาย
คุณหมอก็มาอ่ะคุณแม่คนที่หนึ่ง
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง คุณแม่คนนี้นะคะ มีความคิดที่อยากจะกินของหวานอยู่ตลอดเวลา อยากขนม อยากอะไรตอนตั้งท้องเยอะ
โอ้
อ่า
ลูกก็เลยออกมาชื่อ
ลูกกวาดค่ะ
โอ
โอ้
้
สะท้อนออกมาเลยแม่ชอบหมกมุ่นกับของหวาน
ลูกคนที่สองอันนี้นะคะ
ครับผม
หมกมุ่นเรื่องเงินเงินทองทอง รู้สึกประหยัดอยากจะรู้สึกเครียดเรื่องการเงิน
อ๋อฮะลูกก็
อ่ะ
อ๋อ
เลยออกมาชื่อว่า
น้องสตางค์
โอ้โหแสดงว่าคุณแม่นี่ขี้เหนียวมาก
ถามนิดนึงครับ
ฮะ
ค่ะ
ลูกชื่อหลามนี่แม่คิดอะไรอยู่ฮะ
คุณแม่ตกทะเลอยู่
ตอนทะเลอยู่นึกถึงฉลามว้าย
ฝันว่าตกทะเลเป็นไม่ได้ค่ะฝันว่าตกทะเลแล้วอาจจะแบบกลัวโดนฟันฉลามงับ
ใช่
นะคะ
นะฮะอ่ะมีตัวอย่างอีกไหมฮะ
คนที่สามคนที่สาม
คนที่สามค่ะ
ฮะ
คนที่สามนะคะอันนี้คุณแม่เป็นพวกชอบดื่มชอบ
โอ้ชอบ
อ๋อ
เที่ยวชอบ
เที่ยว
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ลูกก็เลยออกมาชื่อ
สนุกสนาน ชื่อน้องเบียร์ค่ะ
โอ้โหนี่เล่นแบบว่าเครื่องดื่มที่คุณแม่ชอบเลย
โอ้โห อ่า
ยังไม่ต้องรอให้ถึงคุณแม่คนที่สี่
ค่ะ
คุณแม่คนที่สี่ก็ลุกขึ้นมาเลยคุณหมอยังไม่ทันแบบยกตัวอย่างเลยนะ
วิเคราะห์เลยอ่ะ
อ้าว
ลุกขึ้นมาเลย
อ้าว
โอ้โหไม่ไหวแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะมาเปิดเผยว่าดิฉันชอบอะไรไปเหอะลูกบักห่ำน้อย